นะสวัสดีคุณนิดตอละคุณแม่ตอลาบนะครับเนาะคุณในแม่ปูทักทายคุณปูนะครับเนาะ เนี่ยอำพึ่งแล้วก็ ขยันขยันคือกันเนาะแต่กี้เราก็ว่าที่เพิ่นดันใน คลิปห้อเนาะครับเนาะเพิ่นเลยว่า คุณเก่งมากๆจริงๆเนาะบ่ต้องดันขึ้นมาแล้วครับผมบ่ต้องแช่นะคะ โอ้เนาะ ไปเที่ยวบ้าน ประมาณนั้นครับผม มีเพิ่นผู้เพิ่นใน ช่องใหญ่ๆเพิ่นแนะนำมาแล้วครับเนาะเราเพิ่นกระพานไปแล้วเนาะครับ ยังเหลือแม่เพ็ญจันทร์เนาะครับเนาะ นี่ทีมนี้เราลองตรวจสอบนะว่าเพิ่นกระพานไปแล้วเนาะครับ ยังเหลือแม่เพ็ญจันทร์เนาะครับเนาะ นี่ทีมนี้เราลองตรวจสอบนะว่าทั้งเนื้อลูกค้าไก่ว่าไก่ให้ไก่ห้างสตางค์และแบ่งเงินล้านให้ลังโฮมครับผม นะ ครับผมเนาะ ขอบคุณทุกท่านเนาะครับเนาะนี่ก็จังบอกกันหลังบ้านก็ได้เนาะครับเนาะ สาธุเด้อเจ้าพุทธตากองเพื่อนๆเข้าไปหาเนาะเจ้า คุณแม่ปูก็กดกระดิ่งไว้ก็ได้เนาะครับเนาะกดกระดิ่งหน้าที่อาจจะ หรือเดินหรือบ่เดินเนาะครับเนาะต้องเห็นคุณแก้ววิไลเปิดสองเวลาเนาะครับเนาะ อืม ผ่านการตรวจสอบไปแล้วเนาะครับเนาะนี่คือความสามารถของ ของตาจรีคนหนึ่งเนาะครับเนาะที่ช่วยแนะนำเพื่อนๆเข้ามาคุณแก้วเพิ่มสวัสดีครับคุณทาวรนะครับเนาะทาวรแก้วเพิ่มขยัน จังเลยไปใส่เบ็ด น้องเนาะ ครับผม พรที่ว่าชัยเยว ชัยวายงนะครับชัยยายงครับผมนี่แล้วก็เพื่อนก็ฝากขอบคุณมาทางหลังบ้านด้วยกันเนาะครับผมอืม อาจารย์ก็ เอาความ เป็นจริงว่าฟันพังเลยครับคืนเวลาให้คุณหลายๆครับแม่วงทิพย์นะครับเนาะครับผมอืม ครับผมจะมากครับนี่เนาะครับเนาะครับผมขอบคุณหลายๆน้องแม่วงทิพย์เนาะครับสวัสดีครับเนาะครับแม่ครูครับผมตาจรีมาเปิดขากันมองเห็นครับเนาะอืมขอโทษขอไปพี่น้องของไป อยู่ ขอบคุณมากๆนะครับอีทวีคุณใน คุณแก้ววิไลกรนะครับเนาะคุณแก้วครับผมอืม หน้าพี่น้องปองไปเนาะครับเนาะตั้งแต่ แม่พวกมือนี้ถามนะคนเนาะอืมแม่พวกมือนี้ก็ ครับสวัสดีครับโบทลีสวัสดีค่ะเนาะครับเนาะครับผม เป็นไงเนาะเดี๋ยวตาเจลีมือนี้เมื่อคืนมาที่แวะนะครับเนาะ กับ เอ ไอ เอ ไอ ก็ว่าเขาขยันครับผมทุกคนต้องเปิดเปิดวันละนิดหน่อยทักทายเพื่อนๆเนาะครับเนาะ ถือว่าสวัสดีทักทายคุณแม่วงทิพย์นะครับแม่ทันไทยก็สวัสดีค่ะครับผมขอบคุณหลายๆครับคุณแม่ทันไทยเนาะครับเนาะ ผมประมาณนั้น ตาเจลีก็ มาตรงหน้านะครับเด้อเนาะพี่น้องปองไปก็ได้ เพื่อนๆเข้าไปหาเนาะกับ คุณแม่ปูก็กดกระดิ่งไว้ก็ได้เนาะครับเนาะกดกระดิ่งเนาะครับเนาะ <laughs> ครับผม คุณนิดต่อลาบเนาะครับเนาะ เป็นกำลังแรงใจซอยนะครับเนาะเข้ามากัน ผีเชื่อจริง ให้สมใจทุกสิ่ง สวยจริงเพราะฉากที่ฟ้า หน้าต่างออกเอาออก <laughs> เอาออกไปเลยเนาะครับเนาะเวลานาทีบลดหรอกครับผม เพิ่นประมวลผลมาจังสัน เอาออกอีติบจากอำนาจเจริญนะครับ ครับผม เพ็ญจันทร์พนาสีสวัสดีคุณแม่เพ็ญจันทร์ก่อนเปิดหาเวลาครับผมหกโมงเช้าก็เปิดลองเบิ่งครับผม เปิดบาทหกโมงเช้าก็ลองเปิดครับผมเปิดเที่ยงก็ลองสิ่งสมบัติมากล้นให้ไหลเข้าสู่ทางขอให้เจ้า คลิปไหนผิด หนูเข้าไป ลบเลย ทักทายเพื่อนๆอาจอยู่ตรงหน้าอาจจะบดีบันไดเด้อครับเด้อครับผม สวัสดีครับ ไม่เปิดบ้านเลยคอมเมนต์บ่ไหลครับผม มีก็ได้แนะนำเพื่อนๆไปได้นะครับแนะนำไปแล้วเพิ่นก็ ทำตามตาทะลี่แนะนำไปเพิ่นก็ผ่านคือกัน มาจากไกลนะครับเนาะขอบคุณมากๆครับผมที่มาเปิดตากับน้องเฮงกับตาทะลีตาทะลีที่อวยพรให้ทุกท่านเฮงๆปังๆทุกท่านเพิ่นก็ผ่านไปแล้วเนาะครับ ยังเหลือแม่เพ็ญจันทร์เนาะครับเนาะ นี่ทีมนี้เราลองตรวจสอบนะว่าเดี๋ยวผู้เพิ่นได้ รับเป็นพนักงานเพิ่นนะครับผมเพิ่นดันเพิ่นทั่วเนาะพี่น้องเนาะครับผมเอากับบ่ได้ไปทางลัดปานใดนี้เปิดบ้านครับผมเหรียญอาจจะบ่เดินอาจจะนิ่งเนาะครับครับผมมาทักทายเพื่อนๆครับผมเพราะว่า ยังที่ เตรียมตัวจะถามได้เลยนะครับนะครับเนาะ รอการตรวจสอบครับผม ครับผมจะให้ ขอบคุณหลายๆครับเนาะคำนำเป็นจันเนาะครับผมกำลังแรงใจช่วยนะครับเนาะ ตาจะรีกัน อยากจะช่วยๆเนาะครับเนาะแนะนำ ที่บ้านเพื่อรู้งามตา ยามน้องผ่านไปมาพี่ยืนในบ้านแบกมานได้ ทางข้างจอกจะเป่าจิบยำเด้อมาทอดหน้ากากมาประเท้ายอดหินนั่นคือในใต้เกิดในปันวาสวัสดีชาวเลี้ยวชาวชีพครับผมเนาะ ส่วนแนะนำช่วยดูแลหลังบ้านให้ได้เนาะครับเนาะ คุณอีทคุณอีทจิบศักดิ์เนาะครับเนาะ ครับคุณบ่าวโพนเนาะครับเนาะปาจินพาเที่ยวเนาะแม่เป็นจันทร์จะมีใกล้บ่าวโพนเนาะครับเนาะ ครับผม แม่ปูหัดอยู่ตรงไหนครับผมอาจารย์จะรีเกิดแม่ไปคุณทวรแก้วเพิ่มสวัสดีครับคุณทวรแก้วเพิ่มนะครับเนาะ เอาผลก็สวัสดี อืมคุณมีก็ได้แนะนำเพื่อนๆไปได้นะครับแนะนำไปแล้วเพิ่นก็ ทำตามตาชลีแนะนำไปเพิ่นก็ผ่านคือกัน ทางข้างโจจะเป่าจิตยำเด้อมาถอดหน้ากากว่าพระเท้ายอดหินนั่นคือในค่ายเกิดนี่เป็นว่าสวัสดีชาวเลี้ยวชาวชี ขอบคุณดีไอขอบคุณเฟซบุ๊กขอบคุณพี่น้องชาวเลี้ยวชาวชีเธอทุกคนครับผมตาชลีมาเปิดค่าการมองเห็นนะครับแต่มือของแล้วก็เกี่ยวก้อยกันไปครับผม กดคอมเมนต์ตัวเองนะครับเนาะ กดที่กลางคอมเมนต์ บ้านปูได้นะคะนะครับแม่ปูเนาะครับเนาะ คาเที่ยงตอนเที่ยงแม่ปูผม ก็ดีไปบางอย่างหนึ่งเนาะครับบ้าบุญเนาะ ครับผมมาเปิด เปิดบ้านครับ เรียนอยู่ป หกเนาะครับ เรียนอยู่ป หกก็ยังผ่านกดผ่านเกณฑ์ไปได้เนาะพี่น้องผ่านการตรวจสอบไปได้ง่ายได้ เครื่องหนึ่งมาแทนเนาะครับเนาะ คน แม่ปูสวัสดีเจ้านะครับเนาะ สวัสดีแม่ แม่อำพึ่งกับสวัสดีทักทาย กันเป็นยังไงกับทักทายทางหลังบ้านเลยเด้อครับเด้อแม่จันไทยแม่พวงมณีคือกันเนาะแม่พวงมณีเล่ากัน เตาไฟฟ้าเตาน้ำร้อนกาแฟพร้อมแล้วก็มีกาแฟกินพร้อมเนาะพี่น้อง <laughs> ส่งได้ทุกวัน โมเมนต์หนึ่งนั่นนะครับเนาะ เปิดทุกมือกันยังดีครับผม รู้สึกว่าคันเขาเปิดมาครับผม เหรียญมันเดินไหมพี่น้อง ทุกคนทุกท่านครับขอโทษขอไปนะครับเด้อไปบ่ทั่วบ่ถึงเนาะพี่น้องปองไปครับผม มาเปิด ครับผม เข้าไปลึกๆนะครับ <coughs> อะไรอีกนะครับเนาะหลายบ้านหลายบ้านนะครับนะสวัสดีครับลุงสวัสดีครับเนาะคุณ นิดต่อลาบเนาะครับเนาะคุณเอก พรที่ว่าที่เวะครับผม ตรวจสอบช่องผ่านแล้วเนาะแม่เป็นจันเนาะ ครับผมอัน อันที่ไอ้พวก <coughs> ตะกี้ตะกอนน่ะตาจลีก็เห็นยังไม่เป็นกับผมเห็นยังไม่เป็นโลกมาเปิดโหมดเนี่ยเนาะครับ <laughs> แต่เดี๋ยวนี้ครับผม ครับผมอันเพิ่นดันขึ้นมาครับผมแต่ว่าคุณ ระบบมันดันครับผมระบบดีทำเด้อแม่ปูเนาะก็จะเพื่อนจะ สิเห็นแม่ปูหรือแม่ปูกดกระดิ่งก็ได้ครับผมกดกระดิ่งก็ได้เบิ่งช่องนั่นเนาะยอดเหรียญก็ยังเดินครับผม เอ้ยเป็นเป็นเพราะเห็นเพราะเปิดค่าการมองเห็นแล้วคำยำใส เนี่ยตะซ้ายไปบ่มีก็ลองลำทำเพลงไปได้เนาะพี่น้องเนาะครับผมลองลำทำเพลงไปได้ครับผมมีพร เพื่อนยังบ่ทันหลับครับผมเพื่อนบ่ทันหลับยังเป็นกำลังแรงใจ ครับมีสองสามสี่ห้าไปนี่ก็ไปได้ครับผม วงมัด